เช้านี้เราจะไปที่พุทธนีลกันทะหรือคือองค์พระนารายณ์นอนบรรทมสินบนหินดำ เวลาที่เราจะเอาของไหว้เทพเจ้านะครับเขาจะมีน้ำล้างนี่ทำให้มือเราอ่ะบริสุทธิ์เพื่อจะได้หยิบของไหว้พระเจ้าเอ่อเดี๋ยวพอเราไหว้ของเสร็จปุ๊บเราต้องเอาตะกร้ากลับมาคืนเขานะครับ ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาอยู่ที่วัดปสูปฏินาถครับจะบอกว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดหนึ่งในวัดศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นวัดที่ศรัทธามากๆของชาวเนปาลครับเป็นวัดของพระศิวะครับด้านหลังแม่น้ำภัควาตีเสมือนเป็นแม่น้ำคงคาไม่ใช่แค่เสมือนครับเพราะเป็นแม่น้ำสายเดียวกันเลยสถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ที่ปลงศพหรือถ้าเทียบกับอินเดียก็คือท่ามณีกนิกะนะครับท่าทศวเมธในเมืองพาราณสีในแม่น้ำคงคานะครับแล้วก็ด้านหลังที่เรากำลังเห็นควันพวยพุ่งเนี่ยเขากำลังมีพิธีศพครับเชื่อหรือไม่ว่าในการมาแต่ละครั้งถ้าเราได้เห็นพิธีปลงศพของเขาเนี่ยถือว่าคนนั้นจะ lucky มากๆเลยทั้งฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งนรกหรือว่าเป็นพิธีเผาศพครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งสวรรค์กันเป็นพิธีปลงศพหรือว่าการนำเอาน้ำที่สงจากองค์ศิวลึงเรียบร้อยแล้วมาชำระล้างศพครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้ะไม่น่าเชื่อนะครับว่า ที่นี่เขามีหมอดูนะจะบอกว่าหมอกิจ confirm อาจารย์ลักษณ์ฟันธงยังต้องยอมนะจ๊ะ กาละคือตัวที่อยู่เหนือกาลเวลากำเนิดเกิดจากพ่อศิวะปั้นขี้ไคลแล้วเอาขี้ไคลมาปั้นเป็นตัวกาละเพื่อติดไว้หน้าบันประตูเอาไว้ทำอะไรครับไว้กัดกินอะไรก็แล้วแต่ที่สิ่งที่ไม่ดีก็คือศัตรูหมู่มารราชภัยทั้งหลายจะไม่สามารถเข้ามาในเคหสถานหรือเทวาลัยได้เพราะฉะนั้นเราสามารถไหว้ได้ทุกองค์เลยไหว้ได้หมดเลยนะครับ
คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ ได้มากินอาหารไทยแล้ว
โอ้อร่อยอร่อยกว่าประเทศไทยเราอีกนะบางเจ้าอ่ะต้มยำอร่อย
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราพาลูกค้าของอ้วนผอมจอมเที่ยวนะครับมาช้อปปิ้งจะบอกว่าร้านแห่งนี้นะครับชื่อว่าร้านฟาบีเดียนะครับฟาบีเดียเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแบบเป็น pattern ที่ทันสมัยเนื้อผ้าดีแล้วก็ราคาราคาดี ลิงเป็นไง โอเค โห ราคาหกพันนะ ตอนนี้เราอยู่กระเช้าครับในเนปาลซึ่งเป็นกระเช้าหนึ่งเดียวในตัวเมืองของกาฐมาณฑุครับเราพาลูกทัวร์ของอ้วนผอมนะครับไปนอนทั้งบนไร่น้ำมาแล้วไปนอนแบบว่าห้าดาวมาแล้วไปนอนบนที่มีแบบว่า swimming pool มาแล้ววันนี้เราจะพาครับทัวร์ของเราที่น่ารักเนี่ยไปสู่ยอดเขาจันดาคีรีครับเป็นยอดเขาเดียวที่มีกระเช้าแล้วก็สามารถมองเห็นได้เมืองกาฐมาณฑุสามร้อยหกสิบองศาเอางี้ครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเราจะพาทุกคนไปดูวิวในมุมไหนมุมไหนกันบ้างครับเย้นาฬิกาดัง You say ขอบคุณครับ You say อ้วนผอมจอมเที่ยว
อ้วนผมสุด
Thank you so much ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาจันดราคีรี จันดราคีรีเนี่ยคือคนเนปาลเนี่ยเขาจะถือว่ามันเป็นภูเขาที่เป็นท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง คนไทยน้อยมากที่จะรู้ เพราะว่าในการขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกระเช้าแห่งเดียวในตัวเมืองกาฐมาณฑุที่สามารถขึ้นมาบนยอดเขาแล้วก็มองเห็นวิวโดยรอบได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่วัดองค์พระศิวะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานบูชาศิวลึง แล้วก็จะมีพราหมณ์ค่อนข้างไฮเทค คือบ้านเราเรียกพราหมณ์นะที่นี่เรียกว่ากูรูจี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามรอยองค์พระศิวะแต่เราเนี่ย เหนื่อยมากเลย ตอนนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บนเขาหรือว่าวัดสยมภูวนาถครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานนะครับดอกบัวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับซึ่งเราสามารถกราบสักการะได้ครับสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาทำที่นี่นะครับนั่นคือการเดินหมุนกงล้อครับเขาเรียกว่ากงล้อแห่งทิเบตหรือว่ากงล้อโอมาปะนีโฮมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันจะมีการถ่ายรูปจะมีการพาไปดูในเจดีย์เล็กๆเจดีย์น้อยๆนะครับสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะเชื่อกันว่าเป็นวัดที่สูงที่สุดในเมืองกาฐมาณฑุแห่งนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่พักตะปูดูบาสแควร์ครับและด้านหลังของอูชีนะครับนี่คือวิหารนายาทัตโปรานะครับเป็นวิหารที่สื่อพลังหญิงครับเพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยห้า ห้า ห้า ห้านั่นหมายถึงว่าชั้นแรกครับจะเป็นการปั้นรูปปั้นของนักมวยปั้มชั้นที่สองจะเป็นช้างชั้นที่สามจะเป็นราชสีห์ชั้นที่สี่เป็นไกสรปักษาและชั้นที่ห้าเป็นเทวีนาครบครับซึ่งทั้งห้าชั้นเนี่ยกว่าจะผ่านด่านขึ้นไปได้เนี่ยเพื่อไปกราบองค์ตะเลจูหรือองค์พระแม่ศรีทุรคาเทวีจะบอกว่ามีทั้งความสวยงามมีทั้งความขนลุกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากติดตามชมนะฮะใครตาดีได้ใครตาร้ายก็จะเห็นเห็นได้ก็คือได้หมดหมดเลยจ้า
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
อีคำแก้วมันมีงู สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่เวียดนามกลางซาปาซินเจ้าเอ๊ไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะพาลูกทัวร์เราลงไปข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราทำการ challenge ครับ ให้ลูกทัวร์เรายกกระเป๋ากันเองครับ ตอนนี้นะครับเราพาทุกท่านมาอยู่ที่กาฐมาณฑุดูบาสแควร์หรือเรียกว่าหนุมานโดกาครับจะบอกที่ตรงนี้มีไฮไลท์เยอะมากๆที่นี่เป็นที่ตั้งของวัดกุมารีหลวงครับและที่นี่เป็นที่ตั้งขององค์หนุมานที่เป็นชื่อของหนุมานโดกาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครับข้างหลังนี่ก็คือองค์พระไพราวะครับจะบอกว่าตรงนี้นะครับเวลาคนมาขอพรเนี่ยเขาจะนิยมขอในเรื่องของเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือเรื่องเวลาที่เราจะต้องยื่นไปประมูลซองกับใครก็แล้วแต่เนี่ยจะมาขอพรที่นี่ครับแล้วเวลาที่บัณฑิตที่เขาอยู่เนี่ยเขาให้พรเราเนี่ยเขาจะเอาตัวเจิมที่เป็นแป้งผงสีดำๆควันขี้เถ้าเนี่ยขององค์พ่อพระไพราวะเนี่ยเจิมให้เราครับแต่ว่าถ้าเป็นเทพองค์อื่นเนี่ยก็จะเป็นติกะหรือว่าเป็นซันดูผงสีแดงนั่นเองครับ
สนุกไหมฮะ
สนุกมาก
หวาดเสียวไหมฮะ
เสียวมากเลยอะ
<laughs> จะถามว่าวันวันเกิดใครครับเมื่อกี้
มาเที่ยว อ้วนผอมครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ที่เนปาลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะครั้งแรกเหมือนกัน
เอ่อมีความรู้สึกไงกับประเทศเนปาลบ้างครับ
ส่วนตัวนะคะ จริงๆ ชอบคนเนปาลนะค่อนข้างจะ nice นะคะ แล้วก็วัฒนธรรมเขาเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าจริง ๆ มันคล้ายๆกันนะ แต่ว่าในแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยความแตกต่างมันจะเป็นจุดเล็ก ๆ ซึ่งไกด์ก็จะให้คำแนะนำค่อนข้างจะดี ถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้ค่ะ แต่ก็สนุกในทุกๆวันค่ะ
สมาชิกอ้วนผอม ถ้าใครสนใจทัวร์อ้วนผอมจอมเที่ยวนะคะ ก็ขอเชิญชวนมาค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ
จริงๆ การเที่ยวทุกวันนี้นะคะ เราอาจจะแบบว่าไปเองได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากไปแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากไปแบบสวยๆงามๆนะคะ ก็แนะนำพี่ทัวร์อ้วนผอมเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาเนปาลก็รู้สึกว่าตื่นเต้นและก็ประทับใจกับวัฒนธรรมของชาวฮินดู ซึ่งเราไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้รู้ ส่วนที่พักค่ะ ประทับใจมากค่ะ ค่อนข้างที่จะ ห้า ดาวซะส่วนใหญ่เลยค่ะ ดีใจค่ะดีใจค่ะ อาหารการกินดีค่ะ โดยเฉพาะอาหารไทย สอง ร้านที่เราไปมาค่ะ happy ค่ะกับอ้วนผอมจอมเที่ยวค่ะเอ่อสำหรับคนที่คิดที่จะมาเนปาลนะคะ ต้องกับอ้วนผอมจอมเที่ยวเท่านั้นนะคะ เพราะเราไม่เราไม่สามารถการันตีได้ว่าบริษัทอื่นจะจะจัดจัดให้ได้แบบนี้หรือเปล่านะคะ แนะนำอ้วนผอมจอมเที่ยวเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นมัสเต
นมัสเตครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริป Miracle กับอ้วนผอมจอมเที่ยวครับ
สนุกมาก แล้วก็มันมันสวยเกินแบบเกินกว่าที่เรามีมีอยู่ในหัว แล้วก็วัดโบราณอะไรต่างๆ เนี้ยก็สวยเหมือนแบบใน magazine ในอะไรเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าถ้าใครจะมาเที่ยวนะอาจจะต้องทำการบ้าน ถึงแม้ว่าน้องอูจี้ไกด์ของเราเนี่ยจะอธิบายแต่เราก็อาจจะจำไม่ค่อยได้นะคะ อยากให้มาเที่ยวกัน แล้วก็มากับอ้วนผอมเนี่ยคือการันตีได้เลยว่าเขาแบบดีจริงๆอ่ะแบบต้องยกนิ้วโป้งให้เลยสองโป้งอ่ะ
ขออนุญาตสามคำกับทริปนี้ครับ
สุดยอดมากๆ
รู้สึกพิเศษมาก ๆ ที่ได้เข้าเฝ้ากุมารีที่เนปาลด้วยค่ะ
อยากจะฝากหรือว่าเชิญชวนหรือว่าเพื่อนๆที่แบบยังไม่เคยมาเนปาลยังไงไหมคะ
ต้องมาค่ะ
ใส่ชุดสวยมาก
คือเรามีความสุขกับการแต่งชุดมาก แล้วก็แบบแต่งชุดเป็นคนพื้นเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแต่งตัวสนุก ถ่ายรูปสนุก ผู้คนน่ารัก ต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ขอสามคำสำหรับทริปเนปาล
Miss Miracle อะ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้โอเคขอบคุณค่ะ
อะไรดีอะเรา โอเค สวัสดีค่ะ
นามาสเตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทริปเนปาลของเรา แปด วัน เจ็ด คืน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินตรีภูวันเมืองกาฐมาณฑุประเทศ
เนปา
อ่าน้องไผ่เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับทริปนี้
ล ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าพี่ๆก็คงจะได้เห็นความสวยงามของแต่ละเมืองเนาะที่เราได้ไปท่องเที่ยวนะ
ที่สำคัญเนี่ยอ้วนผอมจอมเที่ยวเราจัดแบบมีไฮไลท์ครับใครที่คิดว่าเคยดูแต่สารคดีนิตยสารต่างๆในการเข้าเฝ้ากุมารีวันนี้เราทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้โดยการที่พาผู้ร่วมทริปของเราครับไปเฝ้ากุมารีองค์เป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้วนผอมจอมเที่ยวอ้วนผอม Around the World Channel ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ
อ้วนผอมจอมเที่ยว
เย้
สำหรับทริปนี้ครับเราสองคนนะครับอูจีแล้วก็น้องไผ่หลิวนะครับต้องขอ bye bye ทุกคนไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ boarding time นะครับเราจะเดินทางกลับบ้านเราปลอดภัยไร้โรคและโชคดีฝากเนปาลทริปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Namaste
สามสองหนึ่ง
ความสุขทุกๆเส้นทาง
เอาหนูมึงก็พูดตะกี้น้องโอพูดเอาใหม่
เอาที่ผมไม่พูดล่ะ
สามสองหนึ่ง
จับมือพาเธอท่องเที่ยวไป
อย่าลืมพี่พี่เอาดีพี่พูดนะ
หนูพูดสิ
ขอเพียงเธอเชื่อใจฉัน
อ้วนผอมจอมเที่ยว
One from Somtio.
เติมความห่วงใย ทุกเส้นทา
Very good. Welcome back again.
ง
เนี่ย
บนโลกกว้างใหญ่แห่งนี้ จะดูแลทั้งใจที่มีจนเธอถึงบ้าน และจะรักเธอทุกนาที อ้วนพร้อมจอมเที่ยว